นี่นิสัยที่หนุ่มๆยกให้เป็นสาวในฝันนะครับ มีอยู่ 3 ข้อนะครับ
สนับสนุนโดย Passion Plus อารมณ์ดี ผิวดี จบที่ Passion Plus
1เซ็กซี่2ขี้เล่นแล้วก็3 friendly คุณลองเอาไปผสมเข้าไปในตัวเซ็กซี่นี่จริงๆมาจากแววตาท่าทางแล้วก็ image แล้วก็อย่างที่ 2 ความขี้เล่นขี้เล่นนี่คือเหมือนกับว่าอยู่แล้วสามารถจะแบบมันไม่ซีเรียสกับชีวิตอ่ะคนซีเรียสอยู่แล้วมันซีเรียสนะพออยู่แล้วแบบรถติดก็ซีเรียสฝนตกก็ซีเรียสกลับช้านิดก็ซีเรียสอะไรไม่รู้มันก็ซีเรียสมันก็เครียดอะดิชีวิตนะฮะแต่คนขี้เล่นมันจะไม่เป็นรถติดมันก็แหย่ได้มันก็หรือว่าเกิดสถานการณ์อะไรขึ้นเขาก็มีคำพูดอะไรที่แหย่ๆให้เรารู้สึกว่าแบบมันคลายมันสบายใจ friendly นี่คือไม่ใช่กับเรานะกับผู้คนอื่นเจอเพื่อนฝูงเราก็เล่นกับเขาคุยได้อะไรได้นะครับเจอพ่อแม่พี่น้องเราเจอสังคมเจออะไรก็รู้สึกว่าเขา friendly อ่ะมันดูมีเสน่ห์นะเวลาคนที่ไปเหมือนกับว่าเดินไปเดินมาแล้วผู้คนนิยมชมชอบเนี่ยเราก็จะรู้สึกคนนี้มีเสน่ห์ถูกไหมลองเอา3นิสัยบวกเข้าไปในตัวดูถ้าทำไม่เป็นลองทักมาที่ Club Geek เรียนคัมภีร์เสน่ห์ Flirting Bible ดูรอบเดียวรับประกันคุณจะมี3นิสัยนี้อยู่ในตัวสำหรับคนที่ดูอยู่ทาง TikTok ทักมาที่โปรไฟล์ผมปรึกษาปัญหาความรักฟรีหรือสนใจคอร์สออนไลน์ทักมาได้เลย